พี่ฉาอานกับพี่ฉาอาด ที่บ้านพี่ฉาอานกับพี่ฉาอาดมีกะจากะปุนปุ้งกี่ตีตีพี่ฉาอานกับพี่ฉาอาด มีปู่เชอุ่มมีย่าเชอิ่มมี นาเชเอ็มมีอาเชโอมีป้าเชปุนที่บ้านพี่ฉาอานกับพี่ฉาอาด ติดกับป่า ที่ป่าติดกับเป็นที่เป็นมีกะจา มีปลามีบู ที่ป่ามีมะตูมะตามะตัน ป้าปุ่มเทกะจา มาหากะจับที่เบนพี่ฉาอามากับป้าปุ่มพี่ฉา อานตามมาหาพี่ฉาอาด ว่ากับพี่ฉาอาว่าที่นี่น่าดู